เหล็กเนี่ยพอเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ย ถ้าเอาออกนะ เราก็ต้องมาไขมันออกใช่ไหม ไขอ่ะอันนี้ไขได้ ปรากฏมันมีบางอัน ที่ไขไม่ออก อย่างเช่นอันนี้ เพราะว่ากระดูกเนี่ยกับเหล็กเนี่ยฮะมันติดกันแน่นเลยทำให้เราไขไม่ออก เกลียวตรงเนี้ย หัวมันพังก่อนที่อันเนี้ยมันจะยอม ซึ่ง อันเนี้ยอยากให้ทุกคนนะฮะคนไข้ที่มีเหล็กอยู่ข้างในนะ ฟังไว้สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเอาเหล็กออกได้ก็คือ 1 เอาเหล็กไม่ออกก็คือหัวเนี่ยมันหวานจากที่เราจะต้องเปิดแผลเล็กๆ เราก็ต้องเปิดแผลยาว นะตัวนี้เราใช้วิธีการตัดคอตัดหัวมันออกเลยไหม ตัดหัวมันออก ตัวนี้เราใช้วิธีการ เจาะ ให้อันนี้มันขาดออกจากกัน ส่วนตัวนี้เนี่ยเราใช้วิธีการหมุนและพยายามดึงให้มันออกมานะเพราะฉะนั้นคนที่จะมาเอาเหล็กออกนะฮะแผลเล็กๆ เอาเข้าแผลเล็ก เอาออกอาจจะแผลใหญ่ อันนี้ก็ ของที่ดูเหมือนง่ายนะฮะเอาเหล็กออก แต่ มันก็เป็นของยากได้นะฮะอันนี้ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง เอาใส่ชั่วโมงเดียว